สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กจะพา มาชมสวนลุยสวนกันนะลุยสวน สามสาวนะก็คือสวนของ เจ๊เล็ก เจ๊ยาแล้วก็เจ๊พรนะสามพี่น้องใน แถวห้วยโป่งเนี่ยนะใน สวนของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะฮะ เนี่ยอย่างน้อยๆหน้าบ้านเขาก็จะมีขนุนต้นใหญ่ๆเนี่ยนะและลูกดกด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยวพาไปชมกัน
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
แวะมาดูสวนเจ๊พรนะนะก็เป็นพี่น้องของเจ๊เล็กนี่แหละนะ
ก็หมักนี่แล้วเวลานั้นเราก็เพื่อให้มันให้มัน
นี่ นี่มีน้ำหมักเพียบเลยนะ
ให้มันเหม็นอยู่ที่เดียว
อืมอยู่โซนก็ถือว่าบรรยากาศดีเลยฮะเนี่ย
ที่เดียวเนี่ยที่เจ๊พรเนี่ย
นี่ฮะ มีน้ำหมักฮะนี่
หมักมีอะไรก็เอาใส่หมัก
มีอะไรก็ใส่ลงไป นี่ฮะ เนี่ย
อันนี้มะเฟือง
นี่มะเฟืองที่ว่าหล่นหล่นล่วงๆก็เนี่ยเอามาหมัก
อันนี้มะเฟือง อ่าทำปุ๋ยหมัก นี่มะเฟือง
นี่
อ่า มีขนุนด้วยนะเปลือกขนุนก็ได้
อ้าว เปลือกขนุนยังได้เลย
อันนี้นี่นี่นี่เม็ดขนุนเปลือกขนุนก็เป็นแล้ว
นี่เม็ดขนุนเปลือกขนุนก็ใช้ได้นะเนี่ย
อ่า มาหมัก
โอ้โห
หมักแล้วก็เอาไปผสมน้ำแล้วก็ลด
อ่าใช้
กรองก่อน
น้ำนี่ใช้อัตราส่วนยังไง
น้ำหมอ
หนึ่งหนึ่งต่อยี่สิบเหมือนทั่วไปป่ะ
ก็ อ่าเหมือนทั่วไป
อ่า ใช้อัตราส่วน
ถ้าเราอยากให้มันนั่นหน่อยเราก็ใส่ให้เยอะอีกนิดนึง
อืม
ถ้ามันเยอะเกินไปมันก็จะตายใบมันเหลือง
ใช่ใช่ใช่เพราะมันแรงจัด
เออใช่มันแดงจัดโอ้โห
ก็เหมือนบอกว่า
อันนี้เป็นตัวแล้ว อันนี้ อันนี้อ่า หัวปลา
อืม
หัวปลากระพุงปลาลองไว้ถังโอ้โหเหม็นยิ่งหายเลย
ส่วนใหม่เขาส่วนใหญ่เขาจะหมักไว้ประมาณสักเท่าไหร่ถึงจะเริ่มใช้
อ่าหกเดือน
ประมาณเดือนหนึ่ง
หกเดือน
หกเดือน หกเดือนโอ้โหงั้น
เดือนแล้วถ้าเกิดเดือนนึงก็คือ เดือนนึงก็คือมะเฟือง
อ่า
สามเดือน มะเฟืองสามเดือน แล้วก็พวกอ่าพวกที่ว่าง่ายๆ เดือนนึงก็ใช้ได้แล้วก็คือไข่
อืม
อ่าไข่ชูรส
อ๋อ
น้ำปลา
อืมอืมอืม
อ่า แล้วก็ตากแดดไว้
อืม
ใส่ขวดอะใส่ขวดไอ้เป๊ปซี่อะ
อ่า อ๋อ
ช้อนหนึ่ง
ก็เหมือนเขาที่เขาทำน้ำสังเคราะห์แสงอะไรเงี้ยอ่ะอืม
อ่าใช่ใช่ใช่ช้อนหนึ่งช้อนช้อนกินข้าวเราช้อนหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำไปให้เหลือข้างบนหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ตากแดดไว้
อ่า
แล้วก็นั่นแหละ
อ่า อืม
อ่าสิบห้าวันสามวัน
ก็ใช้ได้เนาะ
อ่าใช้ได้นั่นน่ะ
วันนั้นเนี่ยทำสวนนี่ก็ถือว่าเป็นแบบไอ อินทรีย์เนาะอ่าใช้
ใช่ใส่
ผักใช้
ผสมน้ำลดเลย
ผลไม้ที่เราไม่ขายนะที่เหลือใช้ เอามาใส่ตรงนี้หมดเลยใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าจริงๆฮะดูขนุนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะ
ปิยะมาดา
ปิยะมาดา
อืม
อ๋อเนี่ยใบเลี้ยงจะชัด
ลักษณะ
ใช่ใช่ใช่ปิยะ
ใบเรียวแหลมเขาบอกว่างั้นแล้วก็มีหนามแหลม
ที่ลูกอ่ะ
เนี่ยนี่เห็นไหมฮะ
เป็นเหล็ก
หนามเหมือนโอ้โหคล้ายๆหนามทุเรียนเลย
เออนั่นแหละ
เออนี่ฮะดูฮะสังเกตดู
นี่ยะมาดา
อืม เนื้อเป็นไงฮะหวานดีหรือยัง
อ่า หวานกรอบ
หวานกรอบเลย
อืม แห้ง
อืมเนี่ย
ถ้าถ้าตอนตอนจะเก็บอะเราอย่าไปรดน้ำสักประมาณสิบห้าวันแล้วเราเก็บมันจะแห้ง
อ๋อก่อนที่จะเก็บเนี่ย งดน้ำไปสิบห้าวันก็
แดงกับเขียวอะ
จะได้กรอบๆเลยมะนาวก็ปลูกใส่ปลอกท่อโอ้โหเยอะเลยฮะนะ คือสวน สามพี่น้องเขาเนี่ยนะไม่ธรรมดาเลย ไอ้แล้วมะนาวที่มันไอ้ที่มันเปลือกมันสีน้ำตาลมันใช้ได้ไหมฮะ
ใช้ได้ใช้ได้ มีน้ำแต่ทีนี้ว่ามันไม่สวย
อ้าวไม่สวย
อืมมันโดนแดด
อืม
เพราะเราไม่ได้ฉีดยาตั้งแต่เริ่มมันก็เลยเป็น
อ๋อแต่ว่าใช้ได้เนาะ
อืม ใช้ได้ โอ้ น้ำข้างในเยอะอยู่
นี่
มัน
มาดูแดงสุริยานี่โอ้โห
เนื้อมันยังไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยยังเอาแตกแล้วเนี่ยแตก
ถึงกับแตกเลยฮะนะลูกใหญ่มาก มันไม่ไหวฮะเนี่ย
มันไม่ไหวแต่ยังใช้ไม่ได้ยังยังยังไม่จัด
โอ้โห เนี่ยเห็นไหม เนี่ยยังไม่แก่จัดนะเนี่ย
ใช่ยังใช้ไม่ได้
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ก็น่าจะสิบสามโล
โอ้โห ถึงกับแตกเลยฮะ
อืมสิบสามโล
เนี่ยมาดูเจ้าของสวน
อันนี้
ตัวจริงนะฮะ
เพชร หนู
เนี่ยคือเจ๊พรนะเจ๊พร
อันนี้ปลูกพริก ที่ที่ว่างตรงไหนปลูกเลยค่ะพริกอ่ะ
อ๋อปลูก ว่างตรงไหนก็ปลูกตรงนั้น
ใช่ไม่ต้องเลือก
นี่แหละฮะ
อืม ไม่ต้องเลือกเลยปลูกตรงไหน
ทุก ทุกตารางนิ้วมีค่านะ
ถูกต้อง
นี่
เรา
นี่แหละฮะ
สวน
เกษตรกรจะอยู่ได้ก็ต้องอย่างนี้แหละฮะนะถ้ามัวแต่ไปปลูกเชิงเดี่ยวก็แย่ฮะนะ
ล้ม
อืม เออโอ้โห
แก่แล้ว ต้นมันแก่แล้วไว้ได้ ไม่เป็นไร
ดองเอกพันแดงสุริยาอันนี้เก็บไว้ทุกลูกเลยเพราะว่า
ต้นมันใหญ่แรงแรงมันถึง
ถือว่าต้นใหญ่แก่แล้วนะแต่ถ้าต้นเล็กก็ต้องคัดหน่อย
ล้มโดนมึงปะ
อันนี้มะตูมยอด
ริมสวนนี่ก็นี่ปลูกเห็นไหม เนี่ยมะตูมแขกมะตูม
อินเดีย
อินเดียแล้วแต่จะเรียกกันฮะนะอ่าสายพันธุ์เนี้ยก็ถือว่า
แต่จะเรียก
ยอดนิยมในการจิ้มลาบแล้วฮะกินดิบสดๆเนี่ยนะกินน้ำพริกเนี่ย นี่ ป่นปลาเนี่ยโอเคเลย เนี่ย หมากก็ยังมีฮะนี่โอ้โหปลูกหมาก เนี่ย
แม่ก็ติดอยู่
เนี่ย เนี่ยปลูกกล้วยปลูกหมาก ไผ่ก็ปลูกเห็นไหมเนี่ยมีหน่อแล้วฮะเนี่ยเนี่ย นี่
ลูกมันแตกบาป
เปล่าเขา
นี่แหละ
ไปล้าง
พื้นที่ เจ๊พรพื้นที่เท่าไหร่เนี่ยที่เนี่ย เนี่ยคนละไร่ฮะได้คนละไร่แต่ว่า เดินทุกตารางนิ้วมีโอ้โหมีค่าหมดเลย <laughs> เนี่ยสุดยอดจริงๆฮะ เอ
เออแกเขาไปทำนั้นอยู่ริม
ไอ้มีแต่ ไผ่ตรงยังมีฮะนี่โอ้โห เห็นไหมฮะ สามต้นแค่นี้เอง เนี่ยสามต้นแต่ดูหน่อสิฮะเนี่ย
ไว้ใช่ไหมทำไงไว้ที่ห้อง
โอ้โห เนี่ยลองนับหน่อเล่นๆนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าหน่อใหญ่ๆเลย
หกหน่อ
เนี่ย หกหน่อจิ๋วๆนี่โอ้โห
ระบบน้ำหยด
เนี่ยและยังใช้ระบบน้ำหยดนะนะเนี่ยสุดยอดจริงๆฮะ
ดูดิ
เนี่ยเนี่ยหมดแล้วหยดจนหมดแล้ว
น่ะเห็นไหม รู้แค่นั้นแหละลองปั้มดูดิ
มะม่วงก็ปลูกฮะเป็นสายพันธุ์
เอาให้
แม่ไก่ลูกดกอ๋อนี่เขาบอกว่าลูกเหมือนจะเหมือนเหมือนกับ เอ
จะเหมือนน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้นะ
ผสมเนี่ย มันจะเหมือนน้ำ
เปรี้ยวไหม
อ่าเปรี้ยวถ้าแก่ถ้าแก่หน่อยมันก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวออกมันๆหน่อย
อ๋อ
มันจะส่วนมากมันจะเปรี้ยวมา
นี่ฮะนี่
เปรี้ยวออกมา
แม่ไก่ลูกดกเนี่ยออกทั้งปีฮะเนี่ย
มันกรอบมันจะไม่เหมือนโชคอนันต์ถ้าโชคอนันต์มันจะแข็ง
อืม อ
อันืเนี้ยอันเนี้ยเนื้อมันจะกรอบ
ม อ่าโชคอนันต์เสี้ยนมันจะเยอะในเนื้อเนื้อมีเสี้ยน
ใช่ใช่มันแข็งแล้วเปลือกแข็งเปลือกหนา
อ่า นั่นแหละ
โค่นทิ้งไปแล้ว
นั่นนะโอ้โหเนี่ย
ไม่เอาเอานี่ไม่ไก่ลูกดกอีกกรอบ
แม่ไก่ลูกดก
มันจะเหมือนเหมือนอะไรวะน้ำดอกไม้
อ่ามันกรอบ
ใช่มันจะเหมือน ดูว่าไอ้นี่
อมเปรี้ยวนิดนึงนี่ฮะ
ดูว่าอะไรนะ งามเมืองย่าเหรอ
ลูกใหญ่ๆอย่างนี้มองคล้ายๆเขียวใหญ่นะฮะนะ
งามเมืองย่าเขียวใหญ่เขียวเสวยใหญ่
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
เนี่ย
ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็กินสุกอร่อยนะกินสุกอร่อย
ลองดูแกอย่าเดี๋ยวของเขาติดมือแก
อืมนี่
ลองกินลองกินได้ไม่ได้ ห่วงเพราะว่า
โอ้ทำร่วงโอ้โห
ติดมือเลยเกาะปั๊บติดมือเลย
เออ นี่อย่าอย่าไปจับ
เดี๋ยวหมากัดเดี๋ยวหมากัดจนได้ว่าไปหยิบของ
อืม จับอย่าไปจับแน่นจับแน่นมันก็จะติดมือมาอย่างนี้แหละ
มาถึงสวนแล้วก็มากิน
มันก็ซีกนะสีมันจงมันสีเหลือง
เอ่อ ขนุนบ้างครับ
มันเหลืองได้แค่นี้
ไม่ใช่แต่พูดถึงสีมันก็น่ากิน
จะขายขายปนกับใครไม่ได้
สีบรรจงฮะเนี่ย
เนื้อมันได้เยอะ
เอียนนี่สีก็ไม่น่ากินยิ่งกว่านี้อีกก็ที่แอลไปอะขาวขาวเกือบจะขาวเลย
เนื้อ ไม่หวานมากนะ เนี่ย
แต่อร่อย
สีออก เหลืองจืดๆนะแต่ว่าอร่อย
สีมันเป็นแบบนี้แหละ
บางพันธุ์มันก็ต้องให้สุกเลยบางพันธุ์มันก็ต้อง แค่
ลองแกะแต่ของ